And everyone back on Earth is really grateful.
เรื่องใหญ่อีกแล้วล่ะครับ โดยเฉพาะสำหรับคอหนังสายสัตว์ประหลาดต่างดาว กับการกลับมาของเอเลี่ยนภาคที่ 6 ในชื่อ Alien Covenant งานเอเลี่ยนยุคใหม่ที่ได้ผู้กำกับผู้ให้กำเนิดต้นฉบับเอเลี่ยนอย่างริดลีย์สกอตกลับมากำกับอีกครั้งครับ และถึงแม้ว่าวันนี้ริดลีย์สกอตเองจะอายุป่าเข้าไป 80 ปีแล้วนะครับ แต่ผู้กำกับคนนี้ก็ยังไม่หมดไฟแม้แต่น้อย ที่สำคัญแกยังมีเรื่องที่อยากจะพูดอยากจะเล่าไม่หมดไม่สิ้นสักทีครับ เห็นได้จากหนังภาคนี้ Alien Covenant นี่แหละครับ รวมไปถึงอีกหนึ่งจุดสำคัญนะครับในการสร้างเอเลี่ยนภาคนี้กับการสร้างสัตว์ร้ายต่างดาวในภาคใหม่ ที่ริดลีย์สกอตยังคงอาศัยการสร้างหุ่นจำลองขึ้นมาใช้งานครับ ประกอบกับการทำงานด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกเพื่อความสมจริง และเรื่องของหุ่นจำลองนี่แหละครับ ที่หลายต่อหลายเรื่องสัตว์ประหลาดสัตว์ร้ายจากต่างดาวทั้งหลายที่ทั้งอาศัยชุดยาง อาศัยหุ่นเชิด กลายมาเป็นตำนานแล้วทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ซึ่งณวันนี้หุ่นจำลองทั้งหมดกลายเป็นตำนาน และกลายเป็นของที่ระลึกที่มีราคาแพงระดับหลักหมื่น หลักแสน หรือในบางตัวสูงขึ้นไปถึงหลักล้านเลยล่ะครับ เริ่มจากหนังแฟนตาซีในปี 1984 เรื่องนี้นะครับ Gremlins
The most unusual gift.
เรื่องของสัตว์ประหลาดตัวน้อยที่มาพร้อมกับกฎข้อห้าม 3 ข้อ ห้ามโดนน้ำ ห้ามโดนแสง และห้ามให้มันกินอาหารหลังเที่ยงคืน แน่นอนครับ ในหนังทุกข้อห้ามถูกละเมิดกระจุยแหละครับทำให้เกรมลินกลายเป็นหนังสยองขวัญสุดฮาที่ได้รับความนิยมสูงสุดเรื่องหนึ่งในคศนั้นเลยครับ
Gremlins.
และปีศาจทุกตัวในเรื่องมีชีวิตชีวาขึ้นมาด้วยการเชิดครับ ซึ่งปีศาจมอกไวที่ถูกประมูลไปในราคาที่สูงที่สุดก็คือ ปีศาจจาก Gremlins 2 The New Batch ภาคที่ 2 ของ Gremlin ครับ ชื่อของมันก็คือ Brain
Talk a little bit about what's going on in this
นี่แหละครับหุ่นเชิดเบรนจาก Gremlins ภาค 2 ตัวนี้แหละครับที่ถูก
genetic material of research quality to a life professor of
ประมูลไปในปี
a sort of,
2008 ด้วยราคาสูงถึง 13,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ 450,000 บาทครับ ปีศาจอีกตัวครับที่ถูกขายไปในราคาใกล้เคียงกัน
Ghostbusters.
เป็นอีกหนึ่งปีศาจที่มาจากยุค 70 ครับ มันอยู่ในหนังเรื่องนี้ Ghostbuster ชื่อของมันก็คือ Terror Dog ความเป็นจริงแล้วปีศาจหมาเฝ้าประตูนรกตัวนี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาในหนังเรื่อง Ghostbuster ด้วย 2 เทคนิคครับ ตัวแรกมันคือหุ่นเชิดที่ถูกทำออกมาให้มีขนาดใหญ่เท่ากับของจริงที่มันควรจะเป็น อันนี้ไม่ได้มีการประมูลครับ แต่อีกหนึ่งตัวที่มีการประมูลไปสูงถึง 13,000 เหรียญสหรัฐ นั่นก็คือ โมเดลของ Terror Dog ที่แรนดี้คุกมือแอนิเมชัน Stop Motion ใช้ทำงานในเรื่องนี้แหละครับ สร้างการเคลื่อนไหวของหมาปีศาจให้ออกมาเป็นแบบที่เราเห็นในหนังเรื่องนี้ และไอ้เจ้าตัวนี้แหละครับที่มีราคาสูงถึง 13,000 เหรียญสหรัฐ ตัวต่อมานะครับกับงานคลาสสิกของสตีเวนสปิลเบิร์กครับภาพยนตร์เรื่องนี้มีชื่อว่า Jaws
Jaws.
แล้วไอสัตว์ร้ายในเรื่องก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ฉลามเพชฌฆาตในหนังนี่แหละครับ กับหุ่นฉลามที่สตีเวนสปิลเบิร์กเรียกมันว่าบรูซ ในการถ่ายทำสปิลเบิร์กวางแผนไว้นะครับ ว่าจะมีการทำฉลามกลไกขึ้นมา เพื่อถ่ายทำฉากใต้น้ำครับ แต่ปัญหาก็คือทันทีที่ทีมงานหย่อนบรูซลงไปในน้ำปรากฏว่ามันไม่ work ครับ ปลาฉลามที่สร้างขึ้นมามันไม่สมจริงสมจังเอาซะเลย ปัญหานี้กลายเป็นเรื่องใหญ่โตนะครับทำให้จากที่จอสมีการวางแผนถ่ายทำไว้ที่ประมาณ 55 วัน มันบานปลายไปถึงกว่า 159 วัน หรือว่ารวมๆครึ่งปีแล้วครับ และก่อนที่ปัญหามันจะบานปลายไปมากกว่านั้นสตีเวนสปิลเบิร์กตัดสินใจ ถ่ายทำโดยใช้กล้องแทนมุมมองของปลาฉลาม แทนที่เราจะเห็นมันทั้งตัวครับ ร่วมกับการสร้างโมเดลปลาฉลามขึ้นมาให้สมจริงที่สุดเพื่อถ่ายทำในฉากที่จะเห็นบรูซแบบใกล้ๆ แล้วไอ้ prop ของบรูซตัวนี้แหละครับ ที่มีการประมูลไปในปี 1996 โดยมีราคาสูงถึง 21,500 เหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ 747,300 บาทครับ ยังมีหุ่นจำลองหุ่นเชิดหรือว่าชุดสัตว์ประหลาดที่ถูกประมูลไปที่ให้ราคาสูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็สูงไปถึงหลักล้านเลยครับ เริ่มตั้งแต่ชุดปีศาจค้างคาวที่แกรี่โอแมนใส่ในหนังเรื่อง Bram Stoker Dracula งานของฟรานซิสฟอร์ดคอปเปล่านะครับ ชุดนี้มีราคาประมูลสูงถึง 30,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ 1 ล้านบาทละครับ ไปต่อกันที่อีกหนึ่งชิ้นนะครับ จากภาพยนตร์เรื่อง Creature from the Black Lagoon
It was alive in the deep, deep waters of the Amazon, a throwback to a creature that
หนังสยองขวัญจากปี 1954 ครับ ซึ่งชิ้นส่วนที่ถูกประมูลไปในราคาแพงก็คือ หน้ากากที่ริโคบราวนิงนักแสดงสวมรับบทเป็น The Gill Man แล้วก็ดำลงไปถ่ายทำใต้น้ำหน้ากากอันนี้เนี่ยนะครับ ที่มีการประมูลไปสูงถึง 70,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าเกือบๆ 2,500,000 บาทครับ ต่อมาหนังจากปี 1987 ครับ เรื่องนี้คือ Predator เรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวนักล่าที่ตลอดทั้งเรื่อง เราแทบจะไม่ได้เห็นตัวมันเลยครับ โดยที่ Predator เล่าเรื่องผ่านสายตาของนักล่า ที่ทำให้เราได้เห็นภาพแบบรังสีความร้อนแบบนี้ และมันก็พรางตัวมันเองตลอดทั้งเรื่องครับ จนกระทั่งช่วงท้ายเรื่อง มันเปิดตัวเปิดหน้ากากแสดงตัวออกมานี่แหละครับทำให้เราได้เห็น Predator หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ และทันทีที่มันถอดหน้ากากออกมานะครับ Predator ก็กลายเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดสุดคลาสสิกตลอดกาลตัวหนึ่งทันทีครับ ซึ่งการที่ตัวละครนี้หน้าตามันออกมาเป็นแบบนี้ ถือเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะครับ นั่นก็เพราะแรกเริ่มเดิมที Predator เองไม่ได้หน้าตาเป็นแบบที่เราคุ้นเคยครับ แต่หน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือดีไซน์แรกของ Predator นะครับ มันถูกผลิตออกมาและถูกถ่ายทำจริงๆครับ โดยนักแสดงที่สวมชุด Predator ตัวแรกตัวนี้ก็คือฌองคลอดแวนแดมครับ และนอกจากนักแสดงอย่างฌองคลอดแวนแดมเองจะไม่ happy นะครับ ที่ตลอดการถ่ายทำแกไม่ได้ถอดหน้ากากเลยครับ แถมยังต้องมาใส่ชุดประหลาดประหลาดสีแดงแบบนี้อีก ไม่ใช่แค่เขาครับ ทีมงานเองก็ไม่พอใจครับ ดีไซน์นี้ก็เลยถูกรื้อทิ้งทั้งหมด และมีการออกแบบ Predator ขึ้นมาใหม่ จนได้ชุดคลาสสิกชุดนี้มานี่แหละครับ ชุด Predator ที่เควินปีเตอร์ฮอลผู้รับบท Predator สวมใส่ ชุดที่ถูกใช้งานในการถ่ายทำมันถูกประมูลไปด้วยราคาสูงถึง 80,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ 2,780,000 บาทครับ อีกเรื่องหนังเรื่องนี้ก็มีสัตว์ประหลาดเยอะไม่แพ้เรื่องไหนๆนะครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Starship Trooper หนังไซไฟแอคชั่นจากปี 1998 นะครับ ภาพยนตร์ในการกำกับของพอลแวนโฮเวนดูจากตัวหนังก็พอจะรู้แล้วล่ะครับ ว่ามนุษย์ต่างดาวในเรื่องที่มันถูกเรียกว่าบัค ในการถ่ายทำเขาสร้างมันขึ้นมาด้วยคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ โดยผสมผสานกับหุ่นจำลอง ที่มีการเคลื่อนไหวเป็นกลไกเป็นตัวหลักครับ ซึ่งสุดท้ายก็ทำให้ได้ฉากแบบนี้ออกมา แล้วไอหุ่นเชิดของบัคนักรบหรือว่า Warrior Buck นี่แหละครับ ที่ถูกประมูลไปในราคาสูงถึง 85,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าเกือบๆ 3 ล้านบาทครับ อันนี้ก็ประวัติศาสตร์ ไดโนเสาร์ T-Rex จาก Jurassic Park ครับ ใครเกิดทันผมว่าตอนนั้นถ้าได้ดู Jurassic Park ในโรงหนัง แทบจะหัวใจหยุดเต้นแหละครับ เพราะงานนี้ทีมเบื้องหลังทำไดโนเสาร์ในเรื่องออกมาได้สมจริงสมจังมากครับ นั่นก็เพราะว่าสตีเวนสปิลเบิร์กผู้กำกับ อาศัยเทคนิคคอมพิวเตอร์กราฟิกในการสร้างไดโนเสาร์ในเรื่องขึ้นมาครับ แต่ในการทำงานใช่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์คอมพิวเตอร์กราฟิกทั้งหมด 100% นะครับ ยังมีการให้สแตนวินสตันและทีมงานสร้าง T-Rex แบบจำลองขึ้นมาครับ ที่มีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับตัวจริง เพื่อใช้ถ่ายทำในช่วงที่คอมพิวเตอร์กราฟิกมีข้อจำกัดในการทำงาน และสิ่งที่สแตนวินสตันทำขึ้นมาก็คือหุ่นเชิด T-Rex ที่มีขนาดเท่าของจริงแบบนี้ครับ รวมทั้งอีกหนึ่งส่วนครับ ซึ่งถือเป็นงานละเอียด กับหุ่นเชิดที่มีเฉพาะส่วนหัวของ T-Rex ที่ทำออกมาเพื่อถ่ายใน close up shot ครับ และหัว T-Rex นี่แหละครับ ที่ถูกประมูลไปในปี 2007 ในราคา 110,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ3,800,000 บาทครับ นั่นก็เป็นราคาที่สูงพอๆกับ ชุดสัตว์ประหลาดมนุษย์ต่างดาวซีโนมอร์ฟจากภาพยนตร์เรื่องเอเลี่ยนภาคแรกในปี 1979 ชุดที่ทั้งออกแบบและดูแลการสร้างโดยศิลปินชาวสวิส HR ไกเกอร์ และชุดซีโนมอร์ฟที่ถูกใช้งานในการถ่ายทำเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้ว มันถูกประมูลไปในราคาเกือบๆ 4 ล้านบาทครับ นี่แหละครับตำนานหุ่นเชิดชุดยางสัตว์ประหลาดที่ถูกประมูลไปในราคาสูงลิบลิ่วครับ บางรายขึ้นไปถึงเป็นหลักล้านบาทเลยล่ะครับ แต่หลักฐานทางประวัติศาสตร์ของสัตว์ประหลาดบนจอเงินที่ถูกประมูลไปในราคาที่สูงลิบลิ่วที่สุดก็คือ แน่นอนครับจากตำนานหนังสัตว์ประหลาดยักษ์คิงคองในปี 1933 เป็นที่รู้กันครับว่า 80 กว่าปีที่แล้วไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกแน่นอนครับ พวกเขาเนรมิตคิงคองให้เคลื่อนไหวด้วยเทคนิค Stop Motion ของนักแอนิเมชัน Stop Motion ที่มีชื่อว่าวิลลิส โอไบรอัน ซึ่งชิ้นส่วนทางประวัติศาสตร์ที่มีการประมูลไปกว่า 5 ล้านบาทก็คือ โครงกระดูกหลักที่วิลลิส โอไบรอันใช้ในการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวคิงคองนี่แหละครับ ที่มีคนให้ราคาสูงถึง 156,000 เหรียญสหรัฐ หรือว่าราวๆ 5 ล้านบาทนะครับ นี่แหละครับ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ หลักฐานแห่งความทรงจำของหนังสัตว์ประหลาดที่ไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัย พวกมันก็ยังคงคลาสสิกอยู่เรื่อยมาครับ และมันกลายเป็นของที่ระลึกจากหนัง ซึ่งมีคนให้ค่า ให้ราคาสูงนับล้านบาทเลยล่ะครับ ซึ่งเสน่ห์ของหุ่นเชิด ชุดยาง และโมเดล stop motion เหล่านี้ คือเสน่ห์ในแบบที่ยุคสมัยของคอมพิวเตอร์กราฟิกไม่มีทางทำได้จริงๆครับ